สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดา กับน้าจารย์ น้าจารย์งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้หกสองมาตรงๆงวดนี้ก็ให้มาแล้ว เน้นสองโตหางเดียวงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เปลี่ยนกำลังใจด้วยนะครับ ขอม้วนทั้งหมดกับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จะทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ค่ะมื้อนี้น้องทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้าจารย์นะคะน้าจารย์งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝากเลขมาลงคลิปเดียวกันกับพ่อสายนะคะ เข้า หกสองตรงๆนะคะ ฝากมาหางเดียวนะคะหกสองตรงๆสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เป็นวันโชคดี เปิดตัว อ่า
ที่มาเลย ที่มาคำว่าหกสองแต่หกสองล่าง
ของ สิเอิญจังใดดีฮะ
เอิ้น
ให้เอิญจังใดค่ะ
อาจารย์นั่นละ
อาจารย์เนาะ
ของนาจารย์เนาะนาจารย์เพิ่นฝากมาลงพ่อแม่พี่น้อง
ของอาจารย์เด้อจ้ะ
เอฟ ซี เบิ่งคลิปพอสายถ้าผู้ใดเบิ่งบ่จบเสียบ่โชคดีงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝากมาลง เพิ่นฝากไปรับงานเพิ่นเลยบอกว่าฝากมาลงถ้าเลขเขางวดนี้จะเปิดตัวให้ทาย
แม่น
ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยแล้วก็ประกาศเป็นคนโสดนะคะ นี่เพิ่นเอามาฝากมาลงคลิปเดียวกันกับพอสายนะคะ ของของนาจารย์หกสองล่างนะคะ มั่นไปออกหกสองบนนะคะนะคะนะคะ งวดนี้เพิ่นเนี่ยเลขพอสายคืออยู่คลิปนี้ เลขนาจารย์เอามาฝากนำคือหกสองห้างเดียวเอาพับพับ ไม่รู้นะคะนะคะ
ตั้งใจว่าสิบอกหมอรวยวันนี้เลขอยู่หกสองบ่มา
นะคะ
ก็เลยฝากเจ้าเนี่ย
จ้ะ
นะคะ
เอามีบุญวาสนาต่อกันนี่แหละ
เพิ่นเอามาลงคลิปเดียวกันกับพอสายแต่คนเบิ่งจบนี่สิได้นะคะ
เออ
แต่ว่าเลขพอสายบ่เข้าเพิ่นให้หกสองออกหกสามให้สามห้าออกสามเจ็ดนะคะ หางเดียวนี่หายากแค่เนาะ
แม่น
เจ้าของเลขถือบ่เป็นหยังคือบอกลาง
ซื้อตารางบาดนี้ สู้เฮ็ดงานแนะนำเลยว่าเจ้ามั่นใจมั่นใจกระสั่งก็เดียวยี่สิบคูณยี่สิบ
จ้ะ
จ้า
เขาถือซ้ำ
อ๋อจ้ะจ้ะเจ้าของหวนเอาเน็ตนักในราง
เจ้าของเน้นตัวเดียว
อ๋อจ้ะจ้ะ
ยามใดเจ้าสิสละโสดตั้งแต่สมัยข่อยเฮ็ดงานเจ้าก็โสดอยู่จังซี่จนปัจจุบันสิบปีผ่านไปเจ้ายังอยู่คือเก่า
ไปเรื่อยๆกัน ให้มันรวยกัน
อ้าว บ่รวยนี่บ่มีครูมันบ่
เออ
หยอกกันเด้อพี่น้องว่าหยอกว่าหยอกเลขหางเดียว
เอา บาดนี้สิบอก
งวดนี้มีเลขวิ่งเลขแล่นบ่
เลขวิ่งกัน มัก หกกับเจ็ดแหละแต่ว่า
วิ่งวิ่งหกกับเจ็ดบ่นะ
แม่น
วิ่งหกกับเจ็ด
แต่ว่าหกมันสิมาอีกอยู่ว่ะ
จ้ะ
วิ่งหกกับเจ็ด
คือคือหนักหกเนาะแต่เนาะไว้ไงหนักหก
หกกับเจ็ดเน้นตัวใด
เน้นเจ็ดนั่นล่ะ
วิ่งนี่วิ่งบนล่างหรือจังใด
วิ่งบน
อ๋อวิ่งบน
แม่น แต่ว่าบ่ทันได้กันเด้อ
ค่ะ แล้วโค้งสุดท้ายสิมาอีกอยู่ขันบ่ทันกันเพราะว่าอันนี้ต้องงวดเนาะแป้งเนาะ
เออ
แม่นจ้ะกับเบิงแป้น
เออ เพราะว่าช่วงวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่กันเขาสิไล่เลข
แม่มข่อยก็คือบ่ซีเรียสเจ้าคือเหี้ยแตกเด้อเนี่ย
จะแตกจะแตก
ข่อยประกาศว่า
ไฟฮ้อนแล้ว
ไปห่อน
เจ้าข่อยประกาศซื่อๆว่าเจ้าเป็นคนโสดเจ้ายางตายออกคุณหน้า
ไปละ โอเคนั่นละ
อืมบ่เป็นหยังข่อยเว้าเล่นซื่อๆ
อ๋อ ถ้าตัวจับใส่ก็คือ เจ็ดศูนย์
จ้ะ
หกศูนย์
เจ็ดศูนย์หกศูนย์
เออร่องหาศูนย์
บอกแจ้งไปรถเขาไปนะ
กันห้าศูนย์บ่
เออ
เอาได้สิเขียน
เขาเจ้าจะพิจารณาดอก เอฟ ซี เขาเจ้ามักตัวใดเขาเจ้าสิแท่งอันนี้
กันห้าศูนย์ เราหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่เน้นตัวใดน่ะ
เน้นเจ็ดศูนย์เนี่ย
เน้นเจ็ดศูนย์ ทั้งหมดทั้งมวลนี่กลับบ่เลขเจ้า
ว่า
เอาตรงๆบ่ให้กลับเลยบ่
เอาเอาตรงๆเลย
เลขนี่มันเป็นบนหรือเป็นล่างงวดเนี่ย
เป็นบนเพราะว่า
แล้วงวดว่าหันเจ้า
จะบอกลาง
ว่าต้องหันมัน
ลืมละ
สูตรมันมาลางแต่ว่ามันไปขึ้นบนแต่ว่าว่านี่คือสูตรบน
บ่ หามันออกหามันออกล่างเลยนะ
ทันละ
เอาสิซีซะน่ะ
ฮะ
คือบ่บอกบนล่างโลด
บนลางจ้ะ
เอาบนล่างไว้ฮะ
จ้ะเอาบนลางจ้ะเพราะว่า
ฮะ
ฟันผม
เพราะว่าเพราะว่า
ไปนี่
เอฟ ซี ส่วนมากเลยจ้ะคือเขาลงแบบใดเพิ่นก็จะซื้อแบบนั้น
ไปตัดสินใจคอยคอยว่าเน้นล่างนั่นคือเด้
อืมมาเขากล้องคอยเฮ็ดหยัง
อุ้ย เนาะ ตีคนละบาทนี่
เอาบนล่างละ
คือ เอาบนลางค่ะ
บนรางไปกลับน้ำเนาะเอาแบบว่าพลาดเลยเลขมันน้อย
เพราะว่าส่วนมากเอฟ ซี ในช่องของแม่นนทิยาหรือของแม่น้องดานี่เฮาสิลงแบบใดเพิ่นสิซื้อแบบนั้นเด้จ้ะก็เลยอยากให้แบบว่ากันดีกว่าแม่จ้ะ
โอ้
การบนล่าง
อันเขียนไว้เราฝันดีบ่
มันเรื่องฝันนี่มันว่าจำบ่ได้มันนอนมาเป็นเวลา
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเลขสูตรมัน เอาตามสูตรเอา
จ้ะจ้ะ
อืมงวดที่ผ่านมานี่
อยู่หันขนาดว่าหกสองตัวเดียวก็ยังซื่อๆว่าได้ฝันว่าได้หยัง
ก็บ่ได้ฟันไปยังกับเขา
แม่น
อ๋อค่ะใครเนาะ
เลยจ้ะเนาะ
แต่ว่า
อ้าว
สูตรนี่มันโดนจังสิมาพ้อกันเดี๋ยวกันได้
อ๋อจ้ะ
สูตรแบบหกสองนี่สิบอกจังๆเลย
โอเคจ้ะ
เลขนะจารย์เพิ่นให้มาก่อนให้มา ให้วิ่งให้แล่นมีหกกับเจ็ดเน้นเลขเจ็ดสามารถวิ่งได้บนรางผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายนะคะอาจารย์เพิ่นแล่นมาแล้วเฮียแตกซะซะมานี่พี่น้อง แล่นมาเนี่ยมาให้เนี่ย แล้วก็จับคู่ให้เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะคะตัวกันคือหาศูนย์ตัวเน้นคือเจ็ดศูนย์นนทิยาวงให้แล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาไปทักเพิ่นว่าคนโสดมันยังเฮียแตกยางตายบอกพี่น้อง
เพราะว่า
ไม่ได้เว่าเรียนมันโสดที่ดีเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวอันเลขสามตัวนี่มันจะเป็นหลักสิบหมด
จ้ะ
เจ็ดหกห้านี่เป็นหลักสิบอยู่แต่ว่า
บอกค่ะ
บ่ทันมั่นใจว่าตัวใดสิมา
จ้ะจ้ะจ้ะ
คัด
ถ้าถ้าโค้งสุดท้ายนี่พวกหนูมานี่สิฟันให้หางเดียวครึ่งงวด
สิไปคัดออกอีกทีนึง
แมนแมน
ที่ผ่านมา
จ้ะจ้ะ
แมน
เพราะว่างวดที่ผ่านมาพวกหนูมาก่อนเลขออกแค่มือสองมือเนาะอาจารย์เล็บฝากหกสองเนาะหางเดียว
แมน แมนที่แรกล่อหมอรวยบ่เป็นตามาก็เลยเอ้าฝากว่าเจ้าล่ะ
จ้ะ จ้ะ
อืมสุดยอดดีเนาะ
แมนเพราะเลขสูตรนี้มันปีปีหนึ่งนี่สองสามเทียพอสูตรเลข
จ้ะจ้ะ
อื
หกสองมันจะมาตัวเดียวเลย
ม
จ้ะ
จ้า จังไหนคือสื่อตะลังคือตับเดียวแท้ใจเดียวแท้
ตับเดียวค่ะเนาะ
เพราะว่าเฮ็ดมา สิบสี่ก็ออกสิบสี่ได้ปีกายก็ออกกันลาง
จ้า
ปีนี้สองหนึ่งมันก็มาออกลาง
อืม
เดี๋ยวน้องรอบมามันร่นสิให้เบิ่งสูตรให้เบิ่งว่ามันมาอย่างไรจังจังมั่นใจว่าลางว่าว่า
จ้าจ้า
อืมอ๋อมันมันมันเข้ามาจังหวัดอะไรนี่นะข่อยหัวแต่จะเอามาของเจ้าลงงวดมาหัน
ถ้า
เอาลงน้ำพอสาย
เฮ็ดมานี่ ปีกายนี่เทื่อนึง สูตรนี้นะปีนี้ก็เทื่อนึงคืองวด สองหนึ่งนั่นแหละ มันสิมาแบบเดียวกันนะคือได้ตัวเดียว
คือมั่นใจตรงนี้ฟันธงเลยชั่วๆเลยนะเนาะจ้า
บาดนี้มันมันมาตารางบาดนี้
จ้าจ้า
มีมีวันนี้หกสองกระโดดขึ้นบน
แม่น
มัน
ว่า
ปีหนึ่งมันหลุดจังหวัดสูตรเนี่ย
ฮะ
เขาจังหวัดหลุดจังหวัด
ธรรมดา ปีหนึ่งถ้าได้เนี่ย มันสิรุดแค่ทีเดียวน่ะนอกนั้นสิเป็นรางมันสิบ่มา
จ้าจ้าจ้า
เอาแบบว่าพลาดในซื้อบนซื้อล่างได้พอไปพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าอหย่างมันก็บ่มีแนว
แมนแมนมันยังมันก็
การันตีบ่
การันตีบ่ได้
แม่น
ได้เนาะ
แม่พี่น้องจ้า
นี่ไม่จน
อืม
สู้เมียงานอยู่นะว่าเจ้ามั่นใจว่ามั่นใจปานนั้นแหละสั่นก็เดี๋ยวยี่สิบบาทคูณยี่สิบบาทมันถือซ้ำ
อืม อื
เจ้าของน่ะง้อย
โอ้ย
ม
เลยเด้
เออโอ้ย
เสียดายเนาะดีใจน้ำผู้เพิ่นถูกเด้อค่ะ
เออ
สรุปว่าแนวทางของหน้าจานนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดงวดที่ผ่านมาไหมาหกสองหางเดียวฝากลงคลิปพอสายสามารถย้อนหลังเบิ่งได้นะคะงวดนี้เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลน
คนละหารด้วย
อ่ามีหกกับเจ็ดเน้นที่เลขเจ็ดนะคะ
สามตัวเอาเอาสามตัวนั่นนะ
จับคู่ให้
บอก เอฟ ซีว่า
ฮะ
สามตัวนั่นนะ
อันนี้ของ เอฟ ซี ก็จะฝากให้เพิ่นเด้อจ้ะนี่
อ๋อ
ที่ว่าให้พอสายเนาะพอสายเลยแบ่งให้
เด้อห้าร้อย พอสาย พอสายเลยหารให้คนละครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ให้อาจารย์
เอาก็ขอบคุณ
สามโตให้โตได้
สองเจ็ดศูนย์ ตัวเดียว
สองเจ็ดศูนย์
ไปแล้วบ่หลี ไปบ่หลีเข้า
นี่แหละ
เขามากินรวด
สองเจ็ดศูนย์เลขสามโตสองเจ็ดศูนย์เลขสองโตเจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เป็นโตกันเจ็ดศูนย์เป็นโตเน้นทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนนทิยาจะมาตามเพิ่นจะฟันให้หางเดียวนะคะว่า
แม่นเดี๋ยว
เพิ่นสิคัดออกจากสามคู่เด้อคู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นสิฟันให้คือหกสองงวดที่ผ่านมานะ
เฮากลับมารอติดตามกันจ้า
ว่า มันสิได้ไล่ว่าเลขตัวใดบ่มานำกัน
ค่ะ
จ้า
มันสิมีอยู่สี่ตัวที่บ่มานำกัน
จ้า
ก็คือบ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปจับ
ค่ะ
แม่นแม่นจ้า
ใส่
ค่ะ
นี่ว่า เอฟ ซี บางคนก็ทุนน้อยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ต้องการแบบนั้นไหมจ๊ะ
ค่ะ
คือว่าหันกับสี่ห้าหกเจ็ดคือบ่มานำกัน
เพราะว่าไอ้เอฟ
ก็เลยไป
ซี เพิ่นฝากเงินมาให้พอสาย
จับหกสอง
แต่ว่าเลขหกสองมันเป็นเลขหน้าจาน แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเลขพอสายบ่เข้าเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลง แต่ว่าเอาความยุติธรรมเพิ่นก็พอสายเพิ่นก็เลยแบ่งให้อาจารย์นำห้าร้อยนะคะขอบคุณ
คนละครึ่งจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย
เอฟซีหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะทางอาจารย์โชคดี
เอาก็ขอบคุณเอฟ ซีกันล่ะนี่ เดี๋ยวว่า
เหือแตกเหือแตกเลย
วัน เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวคงจะถ่ายกัน
จังสิมาอีกเนาะให้ฟันให้หางเดียวเนาะ
ลว่า คือว่า บอกกันหมอรวยนั่นว่านั่นก็พลาดไปแต้มเดียวเลยศูนย์
จ้ะ
จ้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์น่ะมาออกศูนย์หกอ่ะ
อืมจ้ะจ้ะ
สังเกตดีๆเพิ่นเฮียแตกเพิ่นกับว่าลุกหนี้ก็บ่สายเด้
พอซ้ายนี่จน
บ่สายลุกเลยเด้เนี่ย
พอซ้ายนี่คือว่าพี่น้องจะได้ดึงไว้ดึงขา
ให้แนวทางวันนี้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับกับบางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของนาจันนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นาจัน ที่แล้วมาให้หกสองมาตรงๆงวดนี้ก็ให้มาแล้ว เน้นสองตัวหางเดียวงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะครับเพิ่นไก่มาวิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่เลขเจ็ดนะครับจับคู่สองตัวมีหกศูนย์เจ็ดศูนย์ กับห้าศูนย์นะครับ เนี่ยในที่เจ็ดศูนย์ ตัวกันคือห้าศูนย์นะครับสำหรับเลขสามตัวก็มีสองเจ็ดศูนย์หางเดียว บนล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเป็นวางสันนะครับ เป็นแนวทางสื่อสกินแบงของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ